สวัสดีครับ ผมชื่ออิทธิฤทธิ์งามสะอาด ชื่อในเกม Foxz นะครับ ตอนนี้เล่นให้กับทีม X สิบ Kid ครับ ครับก็ในทีมมีด้วยกัน ห้า คนนะครับ ผมก็ เป็น In Game Leader นะครับ เป็นคนสั่งแผนเล่นตำแหน่ง Initiator นะครับ ก็เป็นเหมือนคนหาข่าวครับ ส่วนคนต่อไปก็ครูนะครับ ชื่อว่าทีมก็ เป็นตำแหน่ง Flex ครับ ก็เล่น support เพื่อน แล้วก็ต่อไปก็เป็นปฏิภาณครับ ก็เป็น duelist ของทีมก็ ตัวทำลายล้างครับ แล้วก็เป็นสแกรี่เป็นตัว controller ของทีมครับ ก็คอยควบคุมแล้วก็ควบคุมก็สั่ง <laughs> สั่งสั่งการเพื่อนอีกทีมด้วยครับ แล้วก็เป็นคนสุดท้ายเป็นซูชิบอยครับ ก็ sentinel ครับ ก็คอยป้องกันหลังให้เพื่อนครับ
ไปยังไงครับเคิร์ฟบอลเข้ามาแล้วจอห์นโนเซนยังเอาไปได้อีกหนึ่งฮะแล้วปฏิภาณ
ก็เป็นทีมไวทีมที่อยากล้างแค้นก็เป็นทีมไวกิ้งครับ จากประเทศบราซิลครับรู้สึกดีมั้งครับที่ได้ชนะ รู้สึกดีครับ แล้วก็กดดันเพราะว่าเราจะต้องมาโชว์ศักยภาพ ของ โซนเราครับ แล้วก็ของประเทศเราด้วยครับ ฝากติดตามเชียร์ทีม X สิบ ด้วยครับเพราะผมก็จะทำให้เต็มที่สุด แล้วก็หวังว่าจะเอาแชมป์กลับไปฝากทุกคนครับ